ครับสวัสดีตอนเช้าเนาะครับ ตอนนี้ก็กินกาแฟ ก็สิพามึงป่าเอา มีลูกไหมอีกครับ เอาอาหารให้ลูก ครับ อันนี้ก็เป็นระบบบำบัดน้ำครับดูดน้ำขึ้นมาจากนี่ลงไปที่ก้นนี่ ก้นไหเนี่ยอยู่ตรงก้นไหสายยางตรงนี้ที่จิ้มลงไปถึงทะลุก้นไหอยู่ในหันมันจะมีกระจาด พลาสติกครับ แต่ผมก็เอา ใยกอง ผ่าใยสังเคราะห์ ที่ได้มาจาก พวกที่นอนเก่าๆ ไปปก ห่อ กระจาดไว้แล้วก็เอาถ่านไฟลง เอาถ่านไฟลงแล้วผมก็ เอาใยไปวางอีกที่หนึ่ง ครับเอาใยไปใส่อีก แล้วก็เอาสกอตไบรท์แผ่นใหญ่ๆหลายๆแผ่น ทับอยู่ในหันประมาณ8แผ่น แล้วก็เอาหินลงหิน พี่น้องเห็นไหมอันนี้คือสันบนสุดจะเป็นหิน ที่ก่อสร้างเขาทั่วไป เอาไปล้างน้ำมาสะอาดถ่านไฟก็ล้างออกจากน้ำหนึ่งสองน้ำก่อนนะครับ เอาขี้เถ้าขี้หยังมันออก แล้วก็กินน้ำเป็นน้ำใสแบบนี้เลย ผมก็คาดการณ์ว่าประมาณ15มื้อยังสิได้ถ่ายน้ำครับ มันบ่มีวี่แววว่าสิขุ่นเลย อันนี้หมู่ผมเอา พวกหินพวกเปลือกหอยมา เวลาปลามันแล่นอยู่ในหัน แล่นอยู่ในบ่อ พวกขี้ปลามันก็สิมาลอยอยู่ มากองกันอยู่ใกล้ๆหินใกล้ๆเปลือกหอยนี่ครับ มันเฮ็ดให้การดูดน้ำได้ดี ทางนั้นปลาแล่นมันสิบ่มีขี้เห็นบ่ พี่น้องสิบ่มีขี้ปลาเลยทางนั้น หางปลามันพัดไปพัดมานี่ขี้ปลาจะมากองอยู่แถวๆหินก็เลยเอา ตัวนี้มาตั้งอยู่นี่ก็พอดีครับ เป็นการดักทางตะกอน เดี๋ยวสิลองเอา ให้เพิ่นกิน ปลาครับแล้วครับเอาแอะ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  มาครับพี่น้อง กินคามือเลย ผมให้กินไปเทียนนึงหรอครับ ให้ไปกำนึงแล้ว ให้วันนี้กินหมดทั้งหมด หลายบทกำใหญ่บท ผู้ใดที่หลงของเบิ่งคลิปนี้ก็ร่ำๆ รวยๆ นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆ ผมก็มีแนวแปลกๆ ผมบ่เน้นคอนเทนต์ใดคอนเทนต์หนึ่ง อันใดที่ว่ามันคิดว่าพอจะเป็นเนื้อหาสาระ นี่ ถ้าบ่มีสาระก็สิมีความฮา ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่าลืมครับ ร่ำๆ รวยๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ เจ็บป่วยอยู่ก็ให้หาย ให้ส่วงให้เซา ให้โชคดีตลอดปีตลอดไปครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขสมหวัง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับ สาธุ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆ คลิปผมจะให้เบิ่งบ่อผักที่เฮ็ดเทื่อแรกเลยครับ เป็นคลิปแรกที่ถ่ายไว้ แต่ว่าบ่ได้บรรยายหยังมากมายครับ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งนะครับ ท้ายคลิปนะครับ